รถเพื่อนๆนะครับขึ้นแบบนี้นะครับต้องเอาเช็คด่วนนะครับเพราะไม่งั้นเกิดปัญหาความร้อนขึ้นเครื่องยนต์พังได้ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Benz จี แอล เอ สองร้อย โฉม ดับเบิลยู สองห้าหก ครับคันนี้เป็นลูกค้าที่ร้านเรานะครับแต่วันนี้เขามาด้วยปัญหามีหน้าจอขึ้นโชว์น้ำหายน้ำขาดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับซึ่งเป็นท่อใหม่ของแท้ตัวนี้ใส่เข้าไปรถรวมทั้งท่อใหม่ตัวนี้ใส่เข้าไปรถนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันเลยอันนี้ใช้เวลาติดตั้งทั้งหมดรวมถึงไล่น้ำก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำงานครับ สำหรับใครที่ขับเบนซ์นะครับมาหาเราได้ครับที่วัชรพลออโต้ครับเราเชี่ยวชาญเรื่องเบนซ์ครับ